ซ้าย ปัด เห็นไหมพอซ้ายขวามันจะยากเห็นไหม
ต่อยเรื่อย
แต่ไม่เป็นไรไปเรื่อยๆก่อนไม่เป็นไรปัดปัดดีนั่นแหละช้าๆไม่ต้องรีบอาจารย์เราเพิ่งบาดเจ็บเพิ่งเริ่ม ปัดตามอง เดี๋ยวมือเราอยู่ในสนามวันนี้ตบนิดเดียว เราจะปัดยังไงก็ได้วิธีการเขาต่อยมาองค์ต่อยมาเนี่ยเราปัดเราจะปัดงี้เราตบ จับได้แล้วแต่เราจะปัด เห็นไหมวิธีการ แต่ของอาจารย์จะติดเพราะว่าถ้ามงคลระดับสูง สังเกตว่าไอ้องค์ต่อยมา อาจารย์จะเน้นเห็นไหม อันนั้นอาจารย์เน้นจับด้วย เพราะเวลามันจับเนี่ยมันเข้าไม้อื่นที่เราจะเล่นได้ใช่ไหมถ้าสมมติเราเล่นไม้จับเราจับดึงได้หัดเข้า เห็นไหม โอเคเอาที่เราลง ช้าตะวันต่อยตรงๆ เดี๋ยวเอื้อให้เขาอกต่อยตรงๆเก่งมาแค่นั้นสวยเข้าด้วยสวยแล้ว ดีนั่นแหละ
ตาดูนี่เดี๋ยวก็โดนหรอก
ตามอง ดี
จะหลบไปไหน
ครับสวยนั่นแหละเข้าใกล้ ปัดปัดสวยไม่ต้องหลบหนี สู้หมัดตาสู้หมัดครบตาสู้คือเอา
ตาดู ตาดูไว้ ตาดูไว้ จะได้เห็นหมัดไม่ว่าตาหลับ
เอาไอ้นี่พอไอ้นี่ต่อยดิไอ้เทต่อยไอ้องค์ทำบ้างดิเอ็งต่อยซ้ายขวาได้ต่อยซ้ายขวาช้าต่อยตรงซ้าย
ซ้ายขวาใช่ไหม
หนึ่งสอง ปับปับเฮ้ยให้ถึงไม่ถึงว่ะห่างไปต่อยอะไรนั่นนะอุ้ยห่างเกิน
เข้ามาอีก
โอ้ โอเคตะวัน